โดยปกตินั้นเป็นผู้ที่มีกิเลสอยู่มันเป็นธรรมดามันนอนอยู่ใน ขันธสันดานเรานอนนิ่งอยู่นอนเนื่องอยู่ นะนี่เราจะทำยังไงให้มันเบาบางลง เราไม่ต้องถึงขั้นให้หมดกิเลสเสียทีเดียวหรอกเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้หมดกิเลสเสียทีเดียว ต้องค่อยๆเพียรพยายามปฏิบัติเอาอย่างน้อยที่สุด ต้องจับจุดให้ได้ในการในหลักของการปฏิบัติธรรม จับจุด จุดของมันก็คือ ความสงบจิตสงบใจ นะเมื่อจิตใจเราสงบดีแล้วเราสามารถที่จะ ต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราได้อันนี้เป็นหลักที่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่เคย บอกสอน ต่อกันมาให้กับคณะญาติธรรมทั้งหลาย ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสันติสุขของโลก เพราะฉะนั้นแล้ว โลกมนุษย์ของเรานั้นเป็น จริงๆนั่นนะ โลกะโลกาแปลว่ามืด แปลว่ามืดมิดนะ โลกาเนี่ยแปลว่ามืดมิดเพราะฉะนั้น ความ ความที่เราอยู่ในโลกอย่าคิดว่าเราอยู่แล้วเจริญ โลกะเนี่ยโลกะโลกะโลกะ แปลว่ามืดมิด ศัพท์ทางภาษาพราหมณ์ โดยปกติก็จะเรียกสังเกตมาว่า คนที่เกิด วัน วันนี้เราจำวันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยวันราหู อย่างเงี้ยเช่นพระปาง มารวิชัยองค์จริงๆพระประจำวันเกิดมีเจ็ดวัน แต่ก็มีปางประจำวันพุธกลางคืนมาด้วยปางป่าเลไลกลางคืนนะนะ แต่แต่บางคนก็เรียกถูกบางคนก็เรียกผิดนะปางราหูก็ได้ ปางเลไลไม่เลไล แต่จริงๆว่าพระพระประจำราหูก็คือ ปางมารวิชัย เท่าที่เท่าที่ทราบจากอีกกลุ่มหนึ่งเขาพูดกันอย่างนี้นะตามคนจะสมมติให้ท่านจริงๆคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันมารดาธรณีหรือพระแม่ธรณีนั้นมีองค์เดียว แต่ว่าจะอยู่ที่กาลเวลาขณะนั้นท่านจะปรากฏกายที่เป็นรูปร่างอะไร แต่สมมติบัญญัติสมมติความเป็นทิพย์ของท่านทุกครั้งที่ปรากฏขึ้นมาต่อพระอริยเจ้าทั้งหลายปรากฏเป็นรูปหญิงงามงามใจ งามกริยางดงามด้วยศีลด้วยธรรม นั่นแหละจึงปรากฏรูปสมมุติขึ้นมาอย่างที่พวก พวกช่างหรือพวกที่เขาเป็นศิลปินเขากำหนดรูปแบบขึ้นมาตามจินตนาการของเขาเองนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นปางใหม่ที่เราไม่เคยเห็นที่แง้นตรงนั้นนะ บางคนไม่รู้จักนี้เขาเรียกเขาตั้งชื่อกันเองนะสมมติว่าเป็นปางปราบมารองค์เทวบาบอกเมื่อวาน อันนั้นเป็นปางประทานพร ประทานพรนี่ปางที่เราเห็นภาพสมัยเก่าๆโบราณ ที่อยู่บนแท่นพระ ทางเหนือก็แท่นแก้ว รัตนบัลลังก์ที่ช่วยเหลือพระเจ้าภาพแบบนี้มีตั้งแต่โบราณคือภาพลักษณะนี้คือปางประทานพร แต่นี้เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็ทำขึ้นมาใหม่ ดังนั้นแล้วก็เราดูมั่งเราจะติดกันในในปางเก่า อาจารย์ที่คือประทานพรคือนั่ง ชันเข่าขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็ นั่งเข่าทับเข่าอีกข้างหนึ่งไว้แล้วก็รีดมวยผม นั่นนะ ก็เรียกว่ามหามหามารดาธรณีหรือว่าแม่ธรณี ซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะจ๊ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้ว เราทั้งหลายได้อุบัติกำเนิดเกิดขึ้นมาในโลกมนุษย์นี้ก็เป็นที่องค์พระบาทได้บอกว่าเป็นโลกแห่งความเป็นกลางเป็นโลกแห่งการแก้ไข เมื่ออดีตที่ผ่านไปไม่ว่าจะเป็นภพไหนชาติไหนก็ตามมันจะก็มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปทำปัจจุบันให้ดีที่ที่มีโอกาสระลึกชาติได้หรือ อ่าสื่อจิตสื่อญาณได้โดยเฉพาะพวกที่ระลึกชาติได้โดยตรง นะถามว่า ในคนอยากระลึกได้ไหมคนที่มีกิเลสทั้งหลายอยากระลึกชาติได้ แต่คนที่พ้นกิเลสแล้วเขาไม่อยากระลึกเขาก็เขาไม่มีความอยาก มันเป็นปกติ ไม่มีก็จะมีมาเอง แต่คนที่มีกิเลสอยากระลึกชาติสนุกดีเห็นไปนั่นไปนี่เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปมันไม่ใช่เรื่องสนุก นะจ๊ะ ถ้าว่า ถ้าเราฟังไปแล้วเราพิจารณาไปแล้วเนี่ย คือเรารู้ด้วยตัวเองมันจะทุกข์ถ้าคนไหนวางจิตวางใจไม่เป็นในภพชาติเก่าจะทุกข์กับมันจมกับมันหรือบางชาติที่เรามีความสุขบริบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆนานาเราก็จะเกิดสุขเวทนาแล้วเราไม่ยอมรับในความเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันชาติคือปัจจุบันชาติ นะ อดีตชาติส่วนอดีตชาติไปมันผ่านพ้นไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันเป็นไปแล้วแล้วผ่านไปแล้ว สิ่งที่ดีสำหรับผู้ที่ระลึกชาติได้หรือที่ คิดว่าได้อันนี้นะก็ ยกเป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับสิ่งที่ผิดพลาดไปในอดีตชาติก็ยกมาเป็นอุทาหรณ์ในปัจจุบันว่า ควรจะทำอย่างไรในการแก้ไขเราจะมีเหตุในอดีตมาแล้วก็มาแก้ไขในปัจจุบัน สำหรับสุขความสุขความสบายในอดีตชาตินั้น พิจารณาสอนตัวเองในปัจจุบันว่า ปัจจุบันนี้เรากำเนิดเกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาสมัยก่อนๆภพชาติก่อนๆเราเป็น บางบางท่านเป็น เจ้าขุนมูลนายหรือเป็นพวก พระวงศานุวงศ์ในอดีตในพระมหากษัตริย์สมัยโบราณหลายคนเพราะฉะนั้นทำไมปัจจุบันชาติถึงเป็นชาวไร่ชาวนา บางคนมานั่งนั่งล้างถ้วยล้างจานทำไมถึงเป็นอย่างนี้ปัจจุบันชาติ ก็ได้เพราะว่า แรงกรรมในอดีตชาติส่งผลอยู่อดีตชาติก่อนเลยนะก่อนนั้นอีกหรือว่าหลังจากนั้นอีกและแต่อันไหนที่จะแรงกันมาส่งผลสนับสนุนกรรม ทำให้เรามาเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ตระกูลกษัตริย์ในอดีตชาตินั้นก็สามารถมากำเนิดเกิดมาได้ ในในใน สามัญชนได้เหมือนกันตามแรงกรรมที่กระทำไว้ในอดีต นะจ๊ะไม่ใช่กษัตริย์ต้องมากำเนิดเป็นกษัตริย์ตลอดไม่ใช่ บางครั้งก็บางครั้งกษัตริย์กำเนิดมาเป็นพราหมณ์ก็มีบางครั้งกษัตริย์นั้นเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็มากำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือหมดพ้นมาชาติก็มากำเนิดเป็นพวก ตระกูลต่ำคือพวกทั่วๆไป อันนี้ก็ไม่แปลกไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหลายคนจะติดใจนี้ว่ากษัตริย์ต้องเกิดเป็นกษัตริย์เท่านั้น เป็นอย่างที่เป็นไปไม่ได้ อันนี้ไม่จริง นะเป็นอะไรก็ตามแต่มันสามารถพลิกผันได้หมดเลยเพราะว่า ตามกรรมวิบากทั้งหลายที่เราทำกรรมเป็นตัวนำทั้งหมดเลย นะ และอนาคตชาติหรือบุคคลไหนที่ สามารถล่วงรู้อนาคต หรือรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ อันนี้ก็ถามว่าดีไหม มันก็ดีสำหรับคนที่คิดเป็น แต่คนที่คิดไม่เป็นก็ไม่ดีเสียทีเดียวเพราะว่ามัวแต่ รอความลมลมแรงแรงของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ครูบาอาจารย์ไหนที่ดูดวงดูอะไรเก่งนั่นนะถ้าท่านมีสติปัญญาครูบาอาจารย์นั้นจะบอกอยู่เสมอว่า ให้ พิจารณาฟังแล้ว แก้ไขและปรับเนื้อปรับตัวเพื่อจะเป็นไปอย่างที่ท่านทำนายไว้บอกไว้ เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่จึงไม่ได้เน้นเรื่อง การดูดวงดูดวงอะไรเพราะว่าถ้าไปดูมากเข้ามาเข้าญาติโยมจะไม่ได้พึ่งตนจะมัวแต่มาพึ่งพาเข้าหาพระเจ้าก็แบมือหาพระแบมือหาพระ ถามว่าดวงเป็นไงดวงเป็นไม่ใช่ไม่ดีนะโยมนะดี แต่ มันส่วนมากเนื้อประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนติดในเรื่องนี้และไม่ยอมทำมาหากินตามหน้าที่ของตัวเอง ลองพยายามมาปฏิบัติที่ใจดูที่ที่จิตของตัวเองดูเราจะรู้ว่า หนทางแห่งการแก้ไขนั้นถูกต้องและดีงามและไม่ได้งมงายและไม่เสียเงินทอง จิตหรือล้างจิตล้างใจกรรมบาปทั้งปวงล้างไม่ได้แก้ไขไม่ได้ นะบางคนว่าแก้กรรมนั้นอย่างที่นี่แก้กรรมเหมือนกันแต่จะแก้กรรมต่างจากที่ไขเหตุแห่งปัจจุบันเพื่ออนาคตที่จะเจริญ สำหรับอดีตที่ผ่านมานั้นก็แก้ได้อยู่แก้ตรงที่ว่าหยุดในการกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆนานา แล้วรู้และยอมรับสภาพมัน รู้ว่ามันเป็นไปเช่นนั้นเองแล้วก็ยอมรับสภาพมันมันเป็นเนี้ยถ้าผลกรรมมันเกิดขึ้นเราก็ยอมรับมันซะมันต้องเป็นไปอย่างนี้ นะทีนี้เมื่อการแก้ไขกรรมในอนาคตชาติ นะตัวเรากลัวกรรมมันหนักขึ้นหรืออยากมีโชคลาภวาสนามีบารมีมีความเจริญรุ่งเรืองหรือมีกายอันงดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องก็ต้องกระทำกรรมใหม่ในกรรมที่ดี กรรมที่ดีก็คือเริ่มต้นจากที่องค์บาบอกถ้าต้องการรูปงามรูปสวยต้องหมั่นรักษาศีล ต้องการมีสติปัญญาดีต้องรักษา ภาวนาก็คือปฏิบัติธรรมบ่อยๆสติปัญญาดีแน่นอน นะอ่าแต่ต้องการเป็นเศรษฐีต้องการมีเงินทองมากทรัพย์สมบัติมากต้องหมั่นให้ทาน เพราะฉะนั้นแล้วสามอย่างนี้ก็เป็นหลักแห่งการให้ เราต้องให้แล้วรู้จักอานิสงส์ของการให้และก็ต้องตัดใจและทำใจเราถวายท่านด้วยความบริสุทธิ์เต็มใจ นะ ปัจจัยก็คือว่าเราไม่คล้องแวะไม่ข้องเกี่ยวกับวัตถุทานนั้นเราถวายพระสมมติเราวางพระถวายพระสงฆ์ แม้พระสงฆ์นั้น <coughs> ก็ไปแล้วท่านจะขว้างให้ขอไปสุนัขมันกินแล้ว อันนี้ถ้าเราเกิดความเสียดายเมื่อไหร่อันนั้นบุญที่เราแทนที่เราจะได้หนึ่งร้อยเราก็ถูกหักลงเหลือห้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญทำทานกับวัดไหนก็ตามทั่วประเทศทั่วสังฆมณฑล สิ่งที่ญาติโยมน่าจะตระหนักไว้พึงระลึกไว้เสมอคืออย่าเสียดายวัตถุทานนั้นเด็ดขาดปัจจัยถวายทันทีคือไม่เป็นเจ้าของเมื่อเบื้องแรกแห่งการถวายน้อมถวายวางลงผ้ารับประเคนท่านปั๊บท่านไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของใดๆทั้งสิ้น เราต้องรู้จักหน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าถวายปุ๊บตามไปว่าไปกล่าวอันจะเป็นกรรมของท่านนะจ๊ะนี่มันจะศรัทธาญาติโยมก็จริงอยู่แต่เมื่อโยมกล่าวถวายพระสงฆ์เป็นของสงฆ์นะสงฆ์จะเป็นยังไงก็ช่างสงฆ์ ช่วยช่างชีดีช่างสงฆ์เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพระสงฆ์จะมีขอบเขตเองในการดูแล ถ้าพระสงฆ์ที่มีการศึกษาที่มีวินัยพอพระสงฆ์จะไม่ปล่อยให้สถานที่แห่งนั้นรกร้างว่างเปล่าต้องต้องดีและสะอาดแล้วก็ต้อง หาทางบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์นั่นคือสงฆ์ที่มีการอบรมและก็ปฏิบัติมาดีแล้วแต่สงฆ์ที่ขาดการอบรม <coughs> ขาดการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะปล่อยปละละเลย มันกับอย่างแม้กระทั่งที่องค์บากยกตัวอย่างเช่น ภายในวัดนั้นๆถ้ามีพระสงฆ์หลายรูปนะยกเว้นยกเว้นพระสงฆ์รูปเดียวรูปเดียวทำวัดกว้างเกินไปอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่ถ้าหลายรูปเนี่ย เห็น นะนี่ยกตัวอย่างเห็นสมมติเก้าอี้มันวางตรงนั้นมันตากแดดตั้งห้าวันแล้วสมมติ นะไม่มีใครเก็บพระสงฆ์เห็นแล้วยังไม่ไปเก็บ พระสงฆ์รูปนั้นเห็นแล้วไม่เก็บนะพระสงฆ์รูปนั้นมีโทษ อาบัติเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าไม่ดูแลของสงฆ์ เพราะว่าไม่ใช่ของพระสงฆ์รูปนั้นรูปเดียวของสังฆมณฑลก็คือเป็นสมบัติสมบัติของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นบุคคลอื่นก็ ไม่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงดุจดังพระสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าสมเด็จพ่อของเรา แม้พระอริยสาวกพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ก็ยังมิอาจที่จะรู้เทียมเท่าพระพุทธองค์ พระองค์ทรงรู้โดยไม่มีขอบเขต รู้โดยไม่ไม่ไม่มีคือไม่ไม่ถึงขั้นอยากจะรู้แต่พระพุทธองค์ทรงรู้เอง รู้เองเห็นเองรู้แล้วก็บอกสอนต่อในที่ควรสอนได้พระองค์ก็ทรงนำมาบอกสอนจึงจัดในหลักธรรมในด้านหลักธรรมก็คือ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เหล่านั้น ทีนี้ถ้าเราแยกที่องค์บาเคยบอกหลายครั้งถ้าเราแยกจากแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะ เหลือข้อเดียว นะจ๊ะเหลือข้อเดียวก็คือสติ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรทุกอย่างให้มีสติในทางที่ถูกชอบ ที่ควรด้วยอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่เราควรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นแล้วพุทธะอยู่ที่ไหน นะในกายหยาบของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เราสมมุติให้เราทราบทราบเราศึกษาประวัติมาแล้วกายหยาบนั้นพระองค์นั้นมีนามว่า พระสิทธัตถะราชกุมาร นั่นนี่คือกายหยาบพระองค์ที่ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ทรงอุบัติขึ้นมาในกายหยาบนี้แล้วพระองค์ท่านก็ละทิ้งกายหยาบนั้นไป เมื่อละทิ้งกายหยาบนั้นไปปุ๊บพุทธบารมีก็ยังอยู่ตรงที่เราว่าอยู่เนี่ยทุกวันนี้เราว่ามีลมลมแรงๆหรือเปล่าบางคนว่ามีจริงหรือเปล่าพระเจ้าเนี่ยนะ ไม่เหมือนไม่มีนะนั้นเรื่องเหมือนขี้โวขี้โม้อะไรไม่รู้อะไรก็ปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ทั้งหมดทั้งมวล บอกว่า จริงๆคือมีทั้งหมดแหละ นะจริงๆนะแต่ว่าถ้าเรา ใจเราศรัทธาใจเราเลื่อมใสในคุณรัตนตรัยใจเรามั่นคงแล้ว แล้วก็เรามีมีโอกาสเห็นพอจะเห็นธรรมเนี่ยเราไม่ต้องไปกราบที่ประเทศอินเดียก็ได้ อยู่ที่ไหนก็กราบได้เรากราบอะไร บูชาคุณบูชาอย่างไร เราต้องตีความนะไม่ใช่นั่งกันจุดธูปจุดเทียนอยู่นั่นนะควันขโมงแต่ ยัง ปฏิบัติไม่ดีอยู่ อาสิ่งเหล่านั้นเป็นอามิสบูชาบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของ แต่ที่พระองค์ได้ทรงตรัสและยกย่องไว้เสมอคือปฏิปฏิบูชาอันนี้แหละ ควรที่จะกระทำบูชาด้วยการปฏิบัติตามท่านจะมีปัจจัยเงินทองที่จะไปได้ ถ้าไปด้วยขาดความมีสติปัญญา แล้วก็ไม่ได้อะไรไปเห็นแต่หินแต่อิฐแต่ดินแต่ปูน นะแม้ว่า พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยอุบัติขึ้นจากสารนี่มันจริงแต่เราไปแล้วนี่ไม่เกิดปัญญาไปแล้วเราหมดแต่งมงายสถานที่ คิดอย่างนั้นคิดแค่รูปธรรมแต่ไม่คิดในนามธรรมก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ที่องค์บาลบอก เอาธูปไปหาจุดสักร้อยดอกสักพันดอกจุดไป ภาวนาไปสวดมนต์ไปแต่ตัวเองก็ยังมา ร้อนมารนมาบ่นมา มีปัญหาอยู่เหมือนเดิมอันนี้มันก็ไม่พัฒนาใจเพราะฉะนั้นใจเราต้องพัฒนาด้วย เราต้องมาดัดสอนตัวเองด้วยนั่นแหละแม้ว่าเราไม่ได้ไป นายกตัวอย่างไม่ต้องไป ดินแดนพุทธภูมิก็จริงอยู่ สู้เรามาอยู่ที่บ้านของเราอยู่ที่ไหนก็ได้ ปฏิบัติปฏิบัติชอบด้วยศรัทธาและพยายามปฏิบัติตามหลักทางหลักธรรมคำสั่งสอนนั้น นะโดยเฉพาะ เรื่องของศีลทานภาวนาสามอย่างนี้ให้ได้ก่อน ที่อื่นไม่ต้องไปพูดกันนิพพานนิพพานมันเป็นไกลเป็นไปเอาทานศีลภาวนาให้ได้ก่อน มันฟังง่ายนะแต่ปฏิบัติยากนิยมนะทานศีลภาวนาเนี่ยทำด้วยใจ ทานคือการให้ ให้คือการเพื่ออะไรเป็นการสลัดออกโดยการไม่เสียดายโดยการลดความตระหนี่ถี่เหนียว และโยมที่ได้เงินได้ทองมาบ้างเนี่ยบางครั้งมันเกิดกิเลสมันสะสมสะสมมันเกิดมันชอบสะสมมีเยอะเนี่ยพระองค์จึงทรงแนะนำให้ ตัด <coughs> ตัดบ้างตัดความ กิเลสหมกมุ่นที่อยู่ในใจของเรานะเกิดความโลภความอยากแล้วก็เกิดความเป็นตัวตนโดยการสละให้ให้ทานกับ สังคมไม่จะเป็นทางพุทธเองหรือสังคมโดยทั่วไปบ้างตามควรแต่ต้องไม่เดือดร้อนและต้องเดือดสติปัญญาเราไม่ใช่ว่ามีหมื่นต้องทำหมื่นหมดเลยนะไม่ใช่นะ นั่นแหละทานศีลเหมือนกัน คนที่จะรักษาให้ดีบริสุทธิ์ผุดผ่องโดยการตั้งใจสมาทานเองไม่ต้องไปรับกับใครก็ได้ นะแต่ถ้าเป็นประเพณีก็รับแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติจิตที่ดีนะเราอยู่บ้านเราก็สมาทานเองได้เลย นะวิรัตวิรัตก็งดเว้นจากความชั่วทั้งปวง งดเว้นทั้งปวงวิรัตนะ นั่นนะพี่นาวข้าพเจ้าจักเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง ข้อที่สองก็เข้าใจจากเว้นจากการ ลักหรือไปฉ้อโกงทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาเพื่อตัวของเราข้อที่สามข้าพเจ้าจะไม่ไป <coughs> ประพฤติผิด นอกเหนือจากสามีภรรยาตัวเอง ข้อที่สี่ข้าพเจ้าจะไม่มุสาไม่บริภาษไม่กล่าวหาว่าร้ายไม่นินทาบุคคลอื่นเขา ข้อที่สี่นี่นะน่ากลัวมากโยมนิดเดียวเอง โยมว่าจะผิดกันข้อนี้แหละ นะไม่ว่าใครก็ตามโดยมากจะเป็นอย่างนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซ้ำไป เยอะข้อที่สี่มันจะผิดก่อนเพื่อน มันข้อที่สี่มันจะคลุมไปหมดมันคลุมนะ นินทาก็ใช่ กล่าวหาว่าร้ายก็ใช่ พูดคำหยาบก็ใช่ ยกเว้นว่าเราปฏิบัติผิดใจจนหลุดพ้นจากกองกิเลสทั้งหลายอันนี้จะไม่เป็นกรรมในปัจจุบัน นะ ข้อที่ห้านั้นเขาก็ข้าพเจ้าจะของดเว้นจากสุรายาเสพติดของมึนเมาเครื่องดองของเมาต่างๆที่ทำให้ เวลาดื่มไม่เสร็จเข้าไปทำสติปัญญาไม่มั่นคงคำใดวาจาใดคำพูดใดที่ไม่เหมาะไม่ถูกไม่ชอบไม่ควร ประการใดสำหรับอาตมาภาพนามสมมติครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าได้กล่าวไป ขอญาติธรรมโยมอย่า อย่าเก็บใจอันใดที่ไม่ดีไม่งามเอาไปให้กันนะจ๊ะแล้ว ญาติธรรมญาติโยมท่านไหนที่มีจิตคิดละเมิดธรรมทั้งหลายอาตมาภาพนั้นด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจทั้งหลาย ก็อาตมาภาพนั้นก็อโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายไม่ให้เป็นเวรเป็นภัยซึ่งกันและกัน นะจ๊ะจะเป็นอะไรจะได้ทำบทสัตว์มาเบวธรรมการขอ